Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่
Today is 14th July 2022 and we shall listen to the essence of today's Murli.
14 เดือนกรกฎาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ใน สาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, break away from everyone else
ตัด ขาดจากทุกคนอื่นๆแล้วมีโยคะ
and have yoga with me alone,
อยู่กับพ่อผู้เดียว
your father,
พ่อของลูก แล้วลูก
and you will come to my land,
นั้นก็จะมาสู่แผ่นดินของพ่อ
and your final thoughts
แล้วความคิดสุดท้ายของลูกก็จะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทาง
will lead you to your destination. The question from today's Murli,
คำถาม ของเมอรีในวันนี้
what would those who make effort to stay in the stage of silence
ผู้ที่ เพียรพยายาม จะอยู่ในสภาพของความเงียบไม่ชอบอะไร
not like? What would those who make effort
ผู้ที่เพียรพยายามที่จะ อยู่ในสภาพของความเงียบนั้นไม่ชอบอะไร
to stay in the stage of silence not like? Answer,
คำตอบพวกเขาจะ
they would not even like the sound of
ไม่ชอบ แม้แต่เสียงนาฬิกา
tick,
ติ๊กติ๊ก
tick,
ติ๊ก
tick,
เพราะ ว่าไม่มีเสียงในโลกดั้งเดิม
because there is no sound in your original world, the incorporeal world.
โลกที่ไร้ตัว ตน นี่แหละทำไมลูกนั้น
This is why you make effort to go beyond sound.
เพียรพยายามที่จะ ขึ้นไปอยู่เหนือเสียง ลูกนั้นจะต้องกลับมาปราศจากร่างและ
You have to become bodiless and stabilize in your original religion.
มั่นคงอยู่ใน ศาสนาดั้งเดิมของลูก
Together with remembering Baba,
พร้อมกับการจดจำบาบา แล้วลูกก็จะต้องจดจำแผ่นดิน
you have to remember
ของบาบา
Baba's land. We have to remember
เราจะต้องจดจำ
our home, the incorporeal world,
แผ่นดินดั้งเดิม ของเราเอง
the world of silence.
โลกที่ไร้ตัวตน
The essence for Dharna from today's Murli.
สาระของคุณธรรมใน วันนี้ จุดแรก
First point, be bodiless
จงอยู่อย่างปราศจากร่างและ
and stabilize in your original religion.
มั่นคงอยู่ในศาสนาดั้งเดิมของลูก จดจำบาบาในบ้านของ
Remember Baba in Baba's home,
ท่านและคงอยู่อย่างเงียบๆจุด
remain silent.
ที่สองเพื่อที่
Second point,
จะเข้าไปสู่สกุลอันสูงศักดิ์
in order to enter a royal clan,
ให้อุทิศทุกสิ่งให้กับ
surrender everything to the Father
พ่อ แล้วจงมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์
and become as pure as the Father.
เหมือนกับพ่อ พรของบัพดาดา
BapDada's blessing for us children today is, may you be a Jnani
สำหรับเรา ลูกๆในวันนี้ ขอให้ ลูกนั้นเป็นดวงญาณ ญาณีและก็ดวงญาณโยคี
and Yogi soul and use all the treasures you have been filled with
และใช้สมบัติทั้งหลายที่ ลูกมีได้รับการเติมเต็มจากพ่อ
by the Father and increase them.
และก็เพิ่มมัน
I repeat,
3ขอ ให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณญา
may you be a Jnani and Yogi soul
ณีและดวงญาณโยคี
and use all the treasures you have filled with
และใช้สมบัติ ทั้งหลายที่ลูกได้รับการเติมเต็มจากพ่อ
by the Father and increase them.
และก็เพิ่มมัน บัพดา ดานั้นได้
Bap Dada has filled all of your children
เติมสมบัติทั้งหลายให้กับลูกๆและ
with all treasures. And it is when you use those treasures at the right time
เมื่อ ลูกนั้น ใช้สมบัติเหล่านี้ในเวลาที่ถูกต้อง
that those treasures continue to increase.
สมบัติเหล่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลูกไม่
You can never say,
สามารถที่จะพูด ว่า
I didn't want to do it,
ฉันไม่ต้องการทำ มันแต่มันเพียงแค่เกิดขึ้นเท่านั้น
but it just happened. Jnani and Yogi souls
ดวงญาณญาณีและดวงญาณโยคีผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้ง
who are filled with all treasures
หลายจะคิด
first think
ก่อนแล้วก็แสดง
and then
ตามเวลาแล้วพวกเขา
according to the time,
นั้น
they are touched with something
จะได้รับการสัมผัส
which they catch
กับบางสิ่ง ซึ่งพวกเขาจะจับ
and put into a practical form.
และใส่เข้าไปในรูปปฏิบัติ
If you think even a second after doing something,
ถ้าลูกคิด แม้แต่วินาทีหลังจากทำบางสิ่ง
you would not be called a Jnani soul.
แล้วลูกก็จะไม่ถูก เรียกว่าเป็นดวงญาณญาณีได้ คติพจน์ในวันนี้
Today's slogan is,
ถ้าแม้น
even though there may be a difference in your natures and ideas,
อาจจะ มีความแตก ต่างในธรรมชาติและความคิดเห็นของ ลูกขอ
let there not be any difference in your love.
อย่าได้มีความแตก ต่างในความรักของลูก
I repeat,
ซ้ำ แม้นว่าจะอาจจะมีความแตกต่าง
even though there may be a difference in your natures and ideas,
ในธรรมชาติและความคิดเห็นของลูก ขออย่าได้มีความแตกต่างใดๆในความรักของลูก
let there not be any difference in your love.
อัจฉะ
Acha,
โอมชานติ
Om Shanti.